สวัสดีทุกท่านกันด้วยอยู่ผม Sona Channel กันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เราจะมาเล่น เอ่อแซกโนโฟนนะครับ skin ไหน skin ทุก skin อะ skin ไหนดีที่สุดนะครับ เราก็ไปดูกันเลย
เหรอ
skin แรกนะครับ ก็จะเป็น skin ทอง
มีมันออกไปบ้านเพื่อนมันอะ
skin ทองแล้วครับ
มันน่าจะอยู่
รูปปั้นแล้วก็
ไอ้บ้านอะไรนะบ้านใครนะ
กด กด
อ๋อมันไปนู่นมันไปเล่นเกม
แล้วก็ เอ่อใช้เป็นเจ้ารูปปั้นทองนะครับ
มันไปเล่นเกม อืม
ดังนั้นถ้ามีเสียงรบกวนใดๆต้องขออภัยด้วยนะครับ
ทำ อืม
เราก็ไปเล่นภารกิจที่สามร้อยสิบสอง
ไปส่งไป
กันเลย
ส่งผมไปที่นี่อะไหมออโต้บาร์
ไม่ทำอะไร
เออนะไปส่งได้ไหมอ่ะ
เลือดไปเรื่อยๆนะครับ
กลับตอนไหน
ตอนนี้เนี่ยจะ
รถไม่มีน้ำมันเลยดิ
อยู่ตรง
มีน้ำมันไม่มีน้ำมันถ้ามีน้ำมันไม่ส่งแล้ว
นี่ครับสามร้อยสิบสอง จะมาลอง skin
ไม่มีไปซื้อ
ของแซกโนโฟนกันนะครับ
ถ่ายรูปไปให้ดูได้เลย
โอเคโอเคโอเค
แล้วจะไปทำอะไร
ก็ ไป
แล้วก็อัพรูปปั้นอัพ
ตกปลา
อ๋อเออรู้ว่าไปธุระอะไรด่วน
ก็อัพ
นั่นแหละถ้ามีน้ำมันก็เออก็วิ่งไปให้นะ
อะไรดีนักธนู เออ หมดแล้วกัน
นะ ไปหาไปตกปลาเล่นๆ
ก็กดบัมให้หมดไปก่อน แซกโนโฟน skin ทองไม่ได้ไม่ได้อะไรนอกจาก ไม่ได้เลยนะครับ skin ทอง ยักษ์มาก่อน ผมคิดว่าแพ้แน่นอนครับ เพราะว่าผมใช้แค่ตัวเดียว จะไม่ใช้ตัวอื่นนะ ผมจะไม่ใช้ตัวอื่นสู้เลย ใช้แค่ตัวเดียว แต่น่าจะมี part สองนะครับ เพราะว่า part ไม่น่าพอ เพราะว่าตอนนี้มันดึกมากแล้ว ไม่ได้ไม่ไหว จะตายนะครับ ผมสู้ไม่ได้ ปัง บาลอนมาแล้วครับ บาลอนบัตเบด
อืม
จะพยายาม
นี่ไง
ก็คือตายแพ้ครับจบ แล้วก็ออก แล้วก็ไปเปลี่ยนสกินเลยนะครับ
ดูดิไม่ให้ยืนยันหรือเปล่า มีป่ะ
กดมาที่ skin ผมว่า skin ตั้งแต่แรกถึงสายฟ้านะ แพ้ยกเว้น skin ดูดเลือด นะครับ อย่าไปดูเลยครับ ก็ไปถึงตอนสายฟ้าเลยก็ได้ นะครับ
เอามา
แล้วก็ไปที่ภารกิจที่สามร้อยสิบสองกันเหมือนเดิม เสียงอาจจะขาดหายนะครับช่วงตอน ช่วงนี้นะครับอาจจะขาดบ้างนิดหนะ นะนะครับ เออ แล้วก็ไปภารกิจที่สามร้อย กันนะครับ พอไปถึง skin สายฟ้าเลยเพราะมันมีสอง อี พี ผมว่าช่วงนี้ แพ้หมดนะครับแพ้หมดจริงๆครับ ผมโคตรอะวะอิอะอาเอออิอะอะอะบู มะมะไม่ไม่ค่อยดีนะครับ ไม่ไม่ค่อยดีนะ อับครับ ช่วง ช่วงนี้นะครับเสียงอาจจะตะกุตะกิอะนะครับ เพราะว่า อืม <coughs> ผมยังไม่ <coughs> ไม่เกยนะครับ มันก็เลย เสียงเป็นปอก อยู่ อะ นี่ครับเนี่ยแบบนั้นนะ ช่วงนี้ก่อไปถึงได้เลยนะครับเพราะว่าช่วงนี้ไม่ค่อยมีอะไร ออกนอกจาก ตีป้อมแบบตายรัวๆ นี่ครับ นะครับนะครับ อ่ะ ซับซับบอร์นะครับนะครับนะครับ เสียงมันจะเป็นแบบ ผมแก้มาแล้วครับ ตอนนี้เสียงปกติแล้ว ช่วงช่วงนี้ไม่มีอะไรสักอย่าง ตีป้อมแบบตายรัวๆจบแล้วครับ ก็ไปได้เลยครับ เพราะช่วงนี้ผมไม่ได้พูดเลย เพราะขี้เกียจ แพ้อีกแล้ว ไม่มีอะไรช่วงนี้ ผมทุกคนก็กอไว้ได้เลยช่วงกลางกลางคลิป กอไปได้เลยครับ ไม่มีอะไรแน่นอน จะเป็น skin ลาวา skin ลาวานะครับ อืม ผมก็จะหยุดไปจนหัวใจทูบจนกว่าจะสิบห้านาทีนะครับ อืม สิบห้านาทีละ แล้วก็อัพใจแอน พ่อมด สปีทอน ระแค่ได้ละ ทำผมก็อัพ ปั๊บไป มีตัวอะไรก็ วางไปครับวางไป วางไปเรื่อยๆ มีอะไรก็วางไว้ skin ลาวาก็ ไม่ไม่ ผมก็บอกก่อนว่ามันก็ มันอาจจะสู้ได้ แต่ผมอะ เทคนิคกากเกินมั้ง สู้กับบาลอนไม่ตาย ช่วงนี้ก็ มีแววจะชนะแล้วนะ ต้องดูไปก่อนนะผมจะไม่ยังไม่บอก บาลอนบัตเบดมาโคตรเร็ว ไม่ทันได้เตรียมตัวเลยอะ โอ้โหโอ้โหโอ้โหผมจะล่อให้ตัวข้างหลังมันตีบาลอนไปแล้ว ตีไปตีไปบาลอนอะ ผมจะไปตีป้อม โอ้โหแล้วตาย ไอ้ยา คาค้างอีกโอ้ย ไม่เป็นไร กำลังเสริมมันคงไม่มี นอกจากปล่อยมาเรื่อยๆกำลังเสริมมันก็คงสู้ไม่ได้หรอก เป้าหมายของเราคือป้อมอย่างเดียวกว่ากำลังเสริมมันจะ วิ่งออกมาก็จะตีป้อมพังไปก่อน มันจบครับจบ ออก จบ เออ แล้วก็ไปเล่น skin ต่อไปกัน skin อะไรวะ skin กระดูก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  กระดูก เดี๋ยวตีนกระดูกนะครับ ผมก็จะหยุดผมก็จะหยุดพูดไปก่อนนะครับ จนกว่า จะ เลื่อนไปยังตรงอัปเกรด มาอัปเกรดกันต่อนะครับ อัปเกรดผมรู้แล้วคุณอัปเกรดอะไรบ้าง แค่นี้พอ อัปเกรดแค่นี้พอนะครับ ไปครับ skin undead ผมจะตีพวกมันออกมาเป็นซอมบี้ อย่างแรก จะขับไล่มันกลับบ้านไปก่อน นะครับ ขับไล่มันกลับบ้าน กลับบ้านไปแล้วก็หลบไอชิดอนสไป ไฟเยอร์ของมันออกมา ไอชิดอนไฟเยอร์ อืม จะฆ่ามัน บอกจะฆ่าแต่ก็วิ่งหนี ฆ่ามันออกมาเป็น undead เออ จัดการ undead ไป ผมจะมาตีป้อม จะมาตีป้อม โอ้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 โห ยังไม่ทันได้ตีเลยแตกแล้วโอ้ จบครับ undead ก็ไม่ได้ช่วยอะไรครับ เอาไม่ออกละ เออออก ต่อไป skin สายฟ้า อี พี สองแน่นอนครับไม่พอครับเวลา มา มา อัพ อัพด้วยความเร็ว ไป อี พี สองมีแน่นอนครับเวลาไม่พอครับ สำหรับสกินตกรวด ไปครับ อาจจะปิดคลิปกลางคันนะครับ เพราะว่า มันจะเป็นการจบแบบ ที่ทุกคนควรรู้แหละ ว่ามันแพ้แน่ๆ ที่ทุกคนควรรู้ว่ามันชนะนะครับ อะไรเงี้ย อี พี ถ้า อี พี เนี้ยมันจะผมยังเล่นไม่จบนะครับในสายฟ้า แต่ผมจะบอกว่ามันชนะ นะครับผมจะบอกว่ามันชนะ ขอปิดคลิปไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ฮัลโหลผมจะขอ ทุกท่านปิดคลิปไปเพียงเท่านี้นะครับ อยากเล่นอยากเล่น ใช่ผมจะปิดคลิปแล้ว ขอบพระคุณขอปัจจัยทุกท่านนะครับ ปิดคลิปแล้วครับ